วันนี้ออกหมายมาครับ มาตกปลาครับ เจอชาวบ้านจับไส้เดือนครับ เราก็เลยจับกับเขาครับ ไปครับ จับไส้เดือนกัน ครับผมสวัสดีครับ วันนี้มาออกหมายครับ ตกปลาครับ มาเจอชาวบ้านข้างทางครับ เขากำลังขุดหาอะไรอยู่ เป็นอาชีพเสริมครับ นี่ครับ แถวนี้ขายโลสามสิบบาทครับ เขารับซื้อกันมีคนรับซื้ออยู่โลสามสิบบาท เป็นไส้เดือนครับ
เอ้ยพี่ครับโอ้โห เดี๋ยวเรา
ไหนครับมันอยู่ยังไงครับ
ดู
เอานี่ครับ เปิดเอาอย่างนี้เลยนะครับ
เหยื่อ Thaw-ngor ครับ
เฮ้ย ไม่เกี่ยว นะครับ ระหว่างรอ สว่าง ค้นหากันใหญ่เลยครับ
มาเท่น้อง
นะครับ โอ้ย นะครับไปแล้ว สองสามทางครับนะครับ รายได้เสริมครับ
โลสามสิบ
โลสามสิบครับที่นี่จตุรพักษ์พิมานอำเภอจตุรพักษ์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดครับ นำเสนอ อาชีพเสริม
หมูช่างละสอง
หลังจากเก็บเกี่ยวครับ นี่ครับ เพื่อนผมมาตกปลาครับ
หาเหยื่อครับหาเหยื่อ
เช้าๆครับตอนตีสี่ตีสามตีสี่ครับชาวบ้านจะออกมาหากันครับ นั่นนะครับตัวหนึ่งนั่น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 ผมเจออยู่ครับนั่นครับ นี่ครับนี่ครับมาครับมาครับเอาแน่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 ดึงมาครับ นั่นครับเรียบร้อยครับไปแล้วครับไปเรื่อยๆครับ แถวนี้เขาซื้อกันโลละสามสิบบาทครับ
เก็บมาไกลดำแล้ว
ผมลองเก็บแป๊บเดียวครับ ได้หลายโลหลายโลแล้วครับ ไปครับ ไปดูกันเรื่อยๆครับ ตามท้องนาครับนะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าเขาทำอะไรกัน เลยลงมาสอบถามดู นี่ครับ
ร้อนเหมือนน้อง
หาไส้เดือนครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ
เอาไหมน้องเห็นไหม
นั่นน่ะเปิดออก นั่นน่ะ เปิดออกดูอ๋อครับ เปิดหาครับนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเข้าไปแล้ว
เย็นเย็น
ขุดออกนั่นน่ะ นี่น่ะขุดมึงนี่ขุดมึงนี่ ข้างหน้า เออนั่นแหละครับดึงออกมา
ยิน
ซ้ำนี่ปล่อยบอกเงาจาดฟาดว่ะ
ไปดูครับ เอ้ย
เย็นจน เร็วกว่านี้อีก
นี่ครับ
ผมก็เสียบ
ให้ดูครับ
อ้วนวิธีเป็นยำจัดจัดว่าเปาะเปาะ
นี่ครับ ช่วงตีสามตีสี่ครับอากาศเย็นๆครับมันจะขึ้นครับ อันนะครับไหนดูนะครับ โอ้โหอยู่เยอะเลยครับ
กระเป๋ากระเป๋าลา
นะครับ
นั่น
ดู
อยู่
ครับอยู่เยอะเลยครับดู
ครับดูดู
ถือมาไว้ได้ลานั่นน่ะ
ดูนู่นอีกตัวนะครับนู่นน้ำเท้าโอ้โห เก็บกันมันเลยครับ เก็บเพลินเลยครับ นี่ครับอือหือเอาครับ นี่ครับ อาชีพเสริมครับ รายได้ดีครับนั่นนะปูนา
กับอันนั้นแหมช่วงข่อยมาแหมเขาเจ้ากวดน้ำมนต์ทางแหม
นี่ครับโอ้โห
กวดอิหยังวะ
ราคาดีครับโลสามสิบบาทครับ
เขาเขา
ตัวสดๆเลยครับโลสามสิบบาทครับ
ตัวน้ำไม่น่าแหม ไอ้วะ ที่รอดหรือ
ที่นี่
โอ้ยเฮ็ดหยัง
บ้านดงเมืองจอกครับ
นี่เห็นบ่ล่ะ
อำเภอ จตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เช้านี้ เอากล้อง
ตาให้ได้หลาย
เอาแล้วเขี่ยไปแล้วครับเปิดไปแล้วครับ เปิดหาไปเรื่อยครับ
นะ
นู่นครับโอ้โหจับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ต้นนุ่มเดือนแล้ว
เอาโชว์หน่อย
ป้อน
เงินทั้งนั้นครับ เงินทั้งนั้นครับเปิดมาสิ อาชีพเสริมรายได้เสริมของชาวบ้านครับ
มันแย่งมัน
ช่วง
ด้วยหลายอยู่ไหม
หลังเก็บเกี่ยวครับ หน้าหนาว
หน้าหนาวสาวขาแตก
อืม เดี๋ยวพอสว่างขึ้นมาจะเอาไปขายครับ
นี่เจ้า
เรามารอกันว่าเราจะได้กี่โล นั่นนั่นนั่นตัวนึงเข้มตรงมือ ข้างล่างข้างล่าง เปิดมา
นี่แหละ
ตรงนี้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 เออนั่นละเปิดออกมา เปิดออก นั่นนะนั่นแน่เรียบร้อยครับ เด็กปั้นครับ
โอ้โหสาว
อ่ะ อันนี้ใช้เวลาเก็บไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยครับเนี่ย ไปครับ เดี๋ยวรอผลงานกัน นะครับจะเอามาล้าง
ไอ้มันไหลลงน้ำเนี่ยโจโจ
เอาเอาเอาล้างถังก่อนล้างถังก่อนเออ เอาละครับ กำลังทำการ ล้างครับ พอ เอาน้ำใส่คูเอานี่เทลงล่างล่างแล้วก็เทลงขึ้นไหม โอ้ยโทษนะครับที่ผมใช้ภาษา
แม่น บ้านเกิด
บ้านเกิด
ลอสแอนเจลิสดิ
ว่าเมียนครับเอาน้ำใส่คุครับ
ครับครับครับ
ขี่ขี้เดือนใส่น้ำกันกับน้ำเลยครับ
เดี๋ยวครับมันออก
แล้วก็เทกลับขึ้นไหมครับ
มันออกครับมันออก
พุ่นข้างล่างสองตัวครับ ลงมาให้ปลากินแล้วครับ นั่นนั่นเหยียบอยู่นั่นนะ โอ้ยมันก็สดนะครับเอาล้างเอาล้างทำความสะอาดพอแล้ว พอแล้วครับ ยกขึ้นมันมันเข่าหู้เต็มเลย เอาครับ ใส่เดือนนะครับนี่ไม่ใช่ลูกปลาไหล
ลูกปลาไหลครับลูกปลาไหล
สนใจจะตัวนะครับ
ใส่เดือนสดๆครับเขารับซื้อกันโลสามสิบบาทครับผมก็จะเอาไปขายเหมือนกันครับผมก็เก็บกับชาวบ้านนี่แหละ เดี๋ยวเราจะมาชั่งน้ำหนักกันดูว่ามันจะได้กี่กิโล ตาชั่งเอาไว้ เอาตาชั่งมา ต้องเตียง
มันก็ไปสร้างพุ่นก็ได้ดอก
มันจะเข้า อ่านะครับ ไม่ ไม่ใช่ปลาไหลนะครับไม่ใช่ปิงครับเป็นไส้เดือนครับ
ไปทื่นไป
นะครับจะเอาไปชั่งดูครับ ชั่งแล้วจะฝากเขาไปขายครับฝากชาวบ้านไปขาย นะครับเปิดตาชั่ง ครับลุกดิก นะครับ เดี๋ยวมาชั่งกันดูว่าเราจับ สามสิบนาทีเราจะได้เยอะขนาดไหน วับ
สามกิโล
สามกิโลครับได้แล้วหนึ่งร้อยบาทแน่ๆเก้าสิบบาทสามโลเก้าสิบบาทอันนี้มันสามโลกว่า เดี๋ยวเราจะฝาก ชาวบ้านไปขายครับผม ครับผมสำหรับวันนี้คลิป จับไส้เดือน ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Thaw-ngor-channel ด้วยครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ